ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ RECONZ นะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่ในช่อง PD ซ่านะครับ หรือ PDZA นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ RECONZ นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ RECONZ นะครับ เซิร์ฟ RECONZ เป็นเซิร์ฟแนวอะไรแนวกอเหล็กนะครับ สมัครใหม่ได้อะไรบ้าง สมัครใหม่ได้ GC นะครับ 90,000 นะครับ เงินดอลลาร์ก็ได้ 90,000 นะครับ ก็ตัวละครมีตัวละครอะไรบ้างนี่เลย ผมว่าแนวนี้ยิงง่ายนะ ยิง ไม่ถึกด้วย ไม่ถึกมากด้วย ไม่ใช่ไม่ถึก ไม่ถึกมากด้วยนะครับ ยิงกันง่ายครับ ก็ skill นี่มีเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ไม่ได้ฟาร์มเองนะ อันนี้คือแอดให้มาก็ แอดให้มาตั้งแต่สมัครเลยก็ สมัครใหม่ก็ได้เหมือนผมแหละ ก็ นี่อันนี้ skill เพิ่มเติมผมไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเปล่านะ ก็ได้กล่องพร้อมยิงนะครับ 500 กล่อง ก็ผมเล่นไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูนะครับ ก็ตามผมมาได้อะไรบ้าง ได้ตัวละครวิ่งไว 5% นะครับ นี่เลยตัวนี้ แอดเขาแอดให้นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับแนวกอเหล็ก GC ได้ 90,000 ดอลลาร์ได้ 90,000 นะครับ พรีเมียมฟรี 7 วันนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันเลย โปรโมชั่นสัปดาห์นี้ก็จะเป็น โปรมาวิน 150 นะ แล้วก็ ตัว วิ่งไว 25% 500 นะครับ มีตู้เซฟ 500 กล่องสุ่มนะครับ เติมตั้งแต่ 50 ก็ได้มาแล้ว 3 กล่อง ใครอยากได้เยอะก็เติม นี่เลยโปรพันเลย 80 กล่อง ลุ้นกันยาวๆ บล็อกในกล่องนี้ก็ เปิดกล่องก็จะได้ เซตพวกนี้นะครับ ง่ายนะครับ เปิดกล่องปุ๊บ ถ้าเปิดให้ง่ายก็เลยจะได้พวกนี้ ปานกลางนะครับ ยาก อันนี้แรเลยนะครับ ก็นี่จะบอกเลยง่าย ปานกลาง ยาก แรนี่ของแรเลยนะครับ ถ้าเปิดกล่องทองได้เนี่ยโห สุดยอด damage และความถึกของเซิร์ฟนะครับ นี่เลย ตามนี้ น่าจะถึกสุดแล้วนะนี้ เห็นเขาบอกตัวละคร แอดบอกให้แอดฝากมาบอกว่าตัวละครไม่ถึกนะครับ ตัวละครไม่ถึกทุกตัวเลยนะครับ จะวิ่งไวเฉพาะ แอดบอกว่าวิ่งไวกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาฟาร์มให้ดูแล้วกัน เซิร์ฟก็ เดี๋ยวผมลงเป็นล็อกกี้แล้วกันนะครับ GC คูณ2ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เติม 300 บาทรับชื่อไทยนะครับ เติม500รับ ชื่อสีนะครับ เติม500รับชื่อสี อันนี้ลงมาให้ดูแมปเฉยๆนะ
เหล่าเกลียนจู่โจม
นี่มีเสียงด้วย กด F10 ซื้อของนะครับ นี่มีตู้ด้วยนะครับ มีตู้ ดูปืน แม็กนะครับ มีด มีระเบิดด้วย อาหาร นี่นะครับ เดี๋ยวผมลอง นี่ ตอนแรกว่าจะซื้อกล่อง เซิร์ฟผมว่าหมุนง่ายนะ เหมือนแอดเขาตั้งให้มาแบบ เมาส์แบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลย แบบว่ามันหมุนเนี่ย หมุนง่ายมากอะ เซิร์ฟต้องเข้าใจนะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ คนยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งเปิดก็คน10คน up นะครับ ก็จะมาโปรโมทนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูนะครับ เราก็จะมาฟาร์มเอาฟาร์มาร์ท เอากล่อง เอา snipe อะไรอย่างงี้นะครับ GC ได้เท่าไหร่ก็ดูเอาเลยนี่ มีเดฟด้วย เดี๋ยวผมลองดึง เอ้ย เอา ใจหมด แอดเจ้าบอสเหรอ อ๋อ แอดเจ้าบอสให้ผม เอาบอสให้หน่อย เอาบอสให้หน่อยครับ นี่นะ ผมจะฟาร์มให้ดูนะ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน นี่นะเปิดเบาๆก็พอ นี่ผมจะฟาร์มบอสให้ดูนะว่ามันได้อะไรบ้าง บอสทั้งหมดนี้ได้อะไรบ้างนะครับ นี่ไงได้ละฟาร์มาส ของค่อนข้าง drop ยากอยู่นะฟาร์มาสอะ โอ้ยนี่ของ drop บานเลย drop ยาก drop ง่าย อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมมายิงมันก็ได้ของมันดี แต่เห็นคนที่มาเล่นด้วยบอกว่า FAMAS drop ยาก โล่ก็แตกไวนะครับ โล่ นี่ไงยากจริงด้วย ไม่มีเลย FAMAS โล่แต่ผมลองซื้อโล่มาให้ดูนะ เนี่ยโล่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองยิงโล่นะครับ ว่าโล่เหล็กกี่นัดนะครับ เวลาบวก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ประมาณ12 นัด เดี๋ยวผมลองปืนอื่นก่อนนะ เดี๋ยวผมลองเนี่ย ผมลองเป็นกล่องแล้วกัน เซต IMI กล่อง IMI ได้อะไรบ้าง อันนี้ไม่เกี่ยวนะข้างล่าง กล่อง IMI ก็จะได้เป็น IMI ยา แล้วก็โล่ แม็ก แล้วก็ที่จับนะครับ แล้วก็ชุดเต็มนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวเขาก็จะใส่แม็กอันนี้มาให้นะครับ เนี่ยนะผมลอง โล่เหล็กเหรอ สมมติบวกกันนะครับ โล่เหล็กกับโล่ไม้ไหนถึกกว่ากัน เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 15 นัดนะ โล่เหล็กได้เปรียบ 5 นัดนะ เดี๋ยวผมขอยิงบอลให้ดู ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ยิงบอส ทั้งหมด ก็ยิงไปหลายตัวอยู่นะ ก็ได้กล่องมากล่องเดียว คิดเอาแล้วกันนะครับ ว่าได้ยากหรือง่าย เซิร์ฟน่าเล่นนะครับ นี่ได้อะไรบ้าง เดี๋ยว ลองเก็บมาเลย ฟาร์มา LS ฟาร์มา ไม่น่าเก็บมาเลยนี้ <laughs> โอเค ได้ตามนี้นะทุกคนนะ นี่เลย ได้ฟาร์มามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 กระบอกมาสดะ3เอ้ยไม่ใช่มาสดะ QVZ LS ได้4นะครับ อักได้3นะครับ AUG เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกล่องนะครับ กล่องว่าจะได้กล่องอะไรไอ้กล่องอันนี้จะได้อะไรนะครับ ได้เป็น QVZ โอกาส drop กล่องนี้ก็น่าจะได้ snipe นะครับ drop snipe นะครับ กล่องนี้ โอกาส drop snipe นะ เซิร์ฟฟาร์มยิงกันไม่ตายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเซิร์ฟ RECONZ นะครับ น่าเล่นมาก เดี๋ยวตามผมมาก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปรูปเนี่ยคลิปนี้นะครับ แคปรูปคลิปนี้เข้าไปโพสต์หน้ากลุ่มนะครับ บอกว่าตามผมมาตาม PDZA มาก็เดี๋ยวแอดจะติดต่อนะครับให้ของนะครับ เอ้ยไม่ใช่ให้ตัวละครนะครับ โอเคไว้เจอกันในเซิร์ฟนะครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟนี้แหละ ชื่อเดี๋ยวจะไม่บอกนะครับ ไม่ใช่ชื่อนี้แน่นอน <laughs> โอเคไว้เจอกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ